ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคน ทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการ คติธรรมสอนใจ ก่อนนอนในค่ำคืนวันนี้ ในค่ำคืนวันนี้ อาตมาก็จะได้นำเสนอ เรื่อง ปริศนาธรรม ปริศนาธรรมนี้ก็มีปรากฏอยู่ในหนังสือที่มีชื่อว่า ปริศนาปรัชญาธรรม เขียนโดยพระมหาด็อกเตอร์สุขพัฒน์ ชุติวัฒโน ที่ท่าน ได้เรียบเรียงและก็รวบรวมเอาไว้ อาตมาเห็นว่ามีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ฉะนั้นอาตมาก็จะได้แสดงไปตามลำดับ ก่อนอื่นก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกท่านมาทำความเข้าใจ ในความหมายของคำว่า ปริศนาปรัชญาธรรมกันก่อนเป็นเบื้องต้น ใน พจนานุกรม ฉบับบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2525 หน้าที่ 516 ท่านให้ ความหมายของคำว่าปริศนานั้นแปลว่า สิ่งหรือถ้อยคำที่ผูกขึ้นเป็นเงื่อนงำ เพื่อให้แก้ให้ทาย และให้ความหมายของคำว่าปรัชญา นั้นแปลว่าวิชาว่าด้วยหลักแห่งความรู้และความจริง ส่วนความหมายของคำว่าธรรม ก็มีอยู่หลายความหมายด้วยกัน อาทิเช่น ธรรมความหมายที่หนึ่ง คือคุณความดี เช่นเป็นคนมีธรรมะ เป็นคนมีศีลมีธรรม ธรรมความหมายที่สองคือคำสั่งสอนในศาสนาเช่น แสดงธรรม ฟังธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมความหมายที่สามคือ หลักประพฤติปฏิบัติในศาสนา เช่นปฏิบัติธรรมประพฤติธรรม ธรรมความหมายที่สี่คือความจริง เช่น ได้ดวงตาเห็นธรรม ธรรมความหมายที่ห้า คือความยุติธรรม และความถูกต้อง เช่น ความเป็นธรรมในสังคม ธรรมความหมายที่6คือกฎ หรือกฎเกณฑ์ เช่นธรรมะแห่งหมู่คณะ ธรรมความหมายที่7คือกฎหมายเช่นธรรมะระหว่างประเทศ และหน้าที่516ให้ความหมายของคำว่าปริศนาธรรม แปลว่า ปริศนาในทางธรรม รวมความหมายแห่งปริศนา ปรัชญาธรรมหมายถึงศาสนธรรม ของพระพุทธเจ้าเป็นหลักแห่งความรู้และความจริง ที่ผูกขึ้นเป็นเงื่อนงำเพื่อให้แก้ให้ทาย ท่านสาธุชนทั้งหลายปริศนาปรัชญาธรรม เป็นธรรมของนักปราชญ์ผู้ชาญฉลาดในการถ่ายทอดธรรมะ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอีกรูปแบบหนึ่ง ในจำนวนหลายๆรูปแบบ และในรูปแบบของปริศนานี้เป็นแง่ ให้คิดตริตรอง โดยใช้ปัญญาเป็นหลักให้แก้เงื่อนงำทั้งหลาย ที่ได้ผูกเอาไว้ คงจะหวังประโยชน์แก่พวกเราผู้เกิดใหม่ ภายหลังในการสืบทอดอนุรักษ์และถ่ายทอดต่อไป การแก้หรือการทายนั้นคงจะไม่ตรงกันเสมอไป ดังท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านได้เฉลยแก้เอาไว้ เพราะปริศนาธรรมนั้นเป็นของกลางๆ ใครจะตอบอย่างไรก็คงจะถูก สำหรับผู้ตอบท่านนั้น ตามภูมิธรรมของแต่ละท่าน ปริศนาปรัชญาธรรม ในรูปแบบฉบับที่ได้เขียนรวบรวมไว้ณที่นี้ก็เช่นกัน ผู้อ่านผู้ฟังทั้งหลายก็ควรที่จะถือเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่ตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะรับได้ ด้วยว่าการแก้หรือการทายปริศนา ปรัชญาธรรมนี้เป็นเพียงความหมายหนึ่ง ตามทัศนคติของผู้เขียนรวบรวมเอาไว้เท่านั้น ท่านสาธุชนทั้งหลายปริศนาธรรมเชิงธรรมในปริศนา พุทธธรรมที่มีเงื่อนงำเป็นแบบลักษณะการถาม คำถามที่มีความลึกซึ้ง ที่มีพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในปริศนาธรรมนั้นๆ เป็นธรรมะโดยตรง และบางข้อ มีเชิงเปรียบเทียบกับสรรพสิ่งภายนอก ที่เป็นรูปธรรม สามารถมองเห็นด้วยตา แต่ต้องเอาใจเข้าสัมผัส ถึงจะรู้ความ ใน สิ่งเหล่านั้นในข้อนั้นได้ ท่านได้แสดงเอาไว้จำนวนถึง13หมวดด้วยกัน ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้อาตมาก็จะได้นำเสนอ ปริศนาอันดับที่1หมวดที่1ก็มีอยู่หลาย เรื่องด้วยกัน อาตมาก็จะแสดงไปตามลำดับ ก็คือตั้งแต่เรื่องที่1เป็นต้นไป เรื่องที่1นี้มีชื่อเรื่องว่ากินเท่าไร ไม่หายอยาก คำว่ากินเท่าไรไม่หายอยากนั้นก็หมายถึงโลภะ คือความละโมบโลภมาก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตัณหานั่นเอง ตัณหาก็คือความอยากได้อยากมี อยากดีอยากเด่นอยากดัง ความทะยานอยากได้ในกามคุณ กล่าวคือกลุ่มหรือกองแห่งสิ่งที่น่ารักใคร่ สิ่งล่อใจให้เกิดความโลภ เป็นสิ่งแวดล้อมที่ล่อใจ กระตุ้นทำให้เกิดกิเลส เป็นสิ่งที่ควรศึกษาให้รู้เอาไว้ เพื่อจะได้ยับยั้งชั่งคิด มิให้ตกเป็นทาสของสิ่งล่อใจได้ เรียกว่ากามคุณ5อย่าง กามคุณ5อย่างนั้นก็คือรูปเป็นสิ่งที่มองเห็นด้วยตา เสียงเป็นสิ่งที่ได้ยินด้วยหู กลิ่นเป็นสิ่งที่สูดดมได้ด้วยจมูก รสเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยลิ้น และโผฏฐัพพะ สิ่งที่สัมผัสทางกาย เป็นสิ่ง รับรู้ด้วยใจ ตัณหาเป็นกิเลสแห่งความอยากที่ไม่มีวันจบสิ้น ถึงจะได้สักเพียงไรก็ไม่มีวันเพียงพอ ดังภาษิตที่กล่าวเอาไว้ว่า ธรรมดาไฟย่อมไม่พักพอไม้เชื้อ ทะเลใหญ่ไม่ปรากฏว่าเบื่อน้ำ มฤตยูไม่เคยอิ่มหนำประชาสัตว์ นางผู้งามจำรัดก็ไม่รู้สึกเพียงพอใจในผู้ชาย ความอยากนั้นมีอยู่สองอย่าง คือ อยากจะได้มาเพื่อบำบัดทุกข์ทางกายเช่นอยากได้อาหารมาบำบัดความหิว อยากได้เสื้อผ้ามาบำบัดความเย็นหรือความอายอย่างนี้เป็นความอยาก ที่ไม่เจือด้วยกิเลส แต่ความอยากที่แอบแฝงด้วยกิเลสเช่นอยากได้รูป สวยๆเสียงไพเราะ กลิ่นหอมๆรสอร่อยๆสัมผัสอ่อนนุ่มเป็นต้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่ทำให้คนผิดหวัง คือความหวังเพื่อความอยาก ด้วยเหตุนี้จึงได้ชื่อว่า กินเท่าไร ไม่หายอยาก ท่านสาธุชนทั้งหลายที่จบไปนี้ก็เป็นปริศนาธรรม ข้อที่หนึ่ง ท่านทั้งหลายก็คงจะ ได้รู้ได้เข้าใจกันแล้วว่ากินเท่าไหร่ไม่หายอยากนั้นมีความหมายในทางธรรม ว่าอย่างไร เอาละวันนี้อาตมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ต้องขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร